นางน่ารักอ่ะทุกคนปายน่ารักมากเธอแสบนะแล้วใดๆคือ จะเต้นให้พี่ๆเต้นไงบอกให้พี่ๆลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยนะวันนี้หน้างานโซเอาค่ะทุกคนเต็มทุกที่นั่งจ้า สุดยอดมาก น่ารักจริงๆแบบว่าเต็มอ่ะ เต็มร้านอ่ะวันนี้เต็มทุกโต๊ะค่ะ ฟังแล้วขนลุก ดีใจกับน้องเนาะดีใจกับน้องหน้างาน เต็ม stream live ก็ถือว่าเยอะคอนเดี่ยวเนาะถือว่าเยอะเลยแหละ ดีใจดีใจกับน้องแล้วใดๆเธอดื้อมากแล้วจะให้พี่ FC เต้นใครเต้นนะยิ่งถ้านอนเต้นนะนางจะให้เป็นแฟนจ้ะดูนางสีความแสบปายนี่ยากมากนะที่จะเรียกใครว่าเป็นแฟนทุกคนถึงแม้ว่าขนาดเป็นคนบอกชอบผู้หญิงขนาดเป็นคนแบบเหมือนแบบว่าเสือไง แต่ยากมากที่จะให้เขาเรียกแฟนน่ะ ยาก จริงๆนะต้องโปรยเสน่ห์สิลูก ให้พี่เรียกแฟนทั้งร้านนั่นแหละ แต่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ขนาดว่าตัวเองชอบผู้หญิงนะผู้หญิงเตาะแต่ไม่ชอบงงมาก นางเลือกไง พูดอะไรเนี่ยผมนั่นแหละน่ารัก นางน่ารักมากทุกคนไปโอดิโอแสบดื้อ
อะไรนะ ประกาศอีกหนึ่งรอบครับ แคมรี่ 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 แคมรี่
อย่าย้ำบ่อยๆไม่ได้
แคมรี่สีดำชอกระเชอมอม้า9599ครับ ไปยังจ๊ะ9599ชอกระเชอมอม้านะจ๊ะเลื่อนรถทันด่วนครับ ฮะ เซรั่มนารา ตามเทรนที่สุด โอ้โห ถ้าทุกคนร้องผลงานเพลงเมื่อกี้ได้แสดงว่าอายุท่านไม่น้อยแล้วนะ คือเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้อะไปเพิ่งรู้จักในที่เขาประกวด The Voice เธอรู้มาตั้งนานแล้วเถอะ
พี่ๆเขาน่าจะฟังเวอร์ชั่นพี่นัทมีเลียกัน
เอาพี่นัทมีเรียนเวอร์ชันไหนอะ
เอาเหรอ
ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยรักไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอมเปลี่ยนก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยรักไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยน ยังคงทำตัวเหมือนเฉยๆปรับความเข้าใจกันไปมันก็ซ้ำเก่าทั้งที่รักกันแต่เราชอบกันไม่ได้เลย เมื่อเราต่างไม่เคยจะยอมรับ ก็ควรจะลา ใช่ไหม ประมาณนี้ อะไรนะจ๊ะ ไม่เหมือนเราความน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นทำนองแบบนี้ไง
พี่ก็ไม่เคยฟังเหมือนกันพี่เพิ่งฟังคอน RS ที่แกขึ้นคู่กับพี่เต๋านะ
อ๋อ
ไม่นานมานี้เอง
แล้วพี่ก็ร้องได้ปั๊บเลย
ใช่
ร้องโดยอัตโนมัติอ๋อ พี่เต๋าสมชายผมก็ฟังเพลงพี่เต๋าบ่อยนะ ชื่อเขาชื่อสมชายเขาเป็นชายหนุ่มเมียหนึ่งลูกสาม
ไม่ใช่ พงศิษฐ์แล้วนะ
เอาเต็มที่เต็มที่ พร้อมที่จะเต้นกันหรือยังจ้าแม่แม่
เรียก มีคนประท้วงด้วย เรียกสรรพนามไม่ถูกแล้ว
เอาอย่างนี้ละกัน ผม จะสรรขึ้นมานะ สรรแถวบ้านไปก็
สันคืออะไร
สันก็คือเดี๋ยว แปลว่าอะไรพี่สัน
สันทนาการ
ฮะ
ฮะ
สันทนาการหรือเปล่า
ไม่ใช่สันทนาการพี่จะสันถ้าเขาไม่ทำตามพี่อ่ะ
สัน
ตั้งกฎขึ้นมา
จะตั้งกฎขึ้นมา
อ่ะ
สัน
จะตั้งกฎขึ้นมาถ้าร้องผลงานเพลงนี้แล้วก็ผลงานเพลงเร็วถ้าใครไม่ลุกขึ้นเต้นแสดงว่า ท่านคือผู้ปกครองที่กำลังมาดูแลบุตรหลานของท่านอยู่ โอเคไหม แต่ถ้าใครที่ลุกผมจะเรียกทุกคนว่า น้อง เด็กมหาลัย วัยกำลังเจริญเติบโต
โอ้
อะไรนะจ๊ะ เรียกแฟนเหรอเรียกแฟนต้องนอนเต้นตรงนี้ก่อนข้างหน้าเวทีถ้านอนเต้
นอนเต้น
นจนถึงเพลงสุดท้ายได้ ผมจะเรียกแฟน1 เดือนเต็ม
โอ้โห
อะไรจ๊ะ น้ำแข็งเหรอ อะไรไม่รู้โบกมือทำไมเนี่ย อ่ะ โอเค ได้เวลาเริ่มต้นกันเลยจ้า